รางเมตร เพลิงลุกไหม้หนึ่งตารางเมตร สาเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวนสน.ดินแดง
รอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หน่วยงานสนับสนุน
แหม ลงเฟซลงเฟซลงเฟซ
อปพลเขตดินแดง อาสาสมัคร
นี่พี่รอนอยู่ไหนเนี่ย
สน.ท้อง
ฮะ
มามาพอดีเลยเนี่ย
ที่การไฟฟ้า
เมื่อกี้อยู่สุทธิสารแต่ขับไปสาทรแล้วแล้ววิ่งกลับมา
วแปด
อ๋อผมอยู่นี่อินธรรมราชพอดีเลย
อ๋อ เอกลงมายังไม่รู้ ไฟดับแล้วครับแต่ยังเหลือพวกควันอยู่นะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องการหายใจต้องระวังนิดนึงนะครับ บัตรเอกลงมาหมดยัง นี่นี่ที่ว่านี่ใช่ไหม ถ้ามีเด็กยังไม่แนะนำให้น่าขึ้นนะครับเพราะควันควันกับผงเคมีแห้ง
เด็กๆยังไม่ขึ้นครับที่ควันควันเต็มอยู่เลยครับ
มันยังเยอะอยู่นะครับ
ยังขึ้นไปไม่ได้นะครับ
เด็กเด็กเล็กมีใครมีปัญหาเรื่องการหายใจนะครับระบบหายใจอย่าเพิ่งขึ้นนะครับ
คุณป้าอยู่ชั้นไหนครับ ชั้นห้ายังต้องขึ้นไปเลยครับควันกระหมงเต็มเลยครับป้าลงไปก่อนเลยครับสักพักนึง
เดี๋ยวป้าจะหายใจไม่ค่อยออกนะครับมันจะอึดอัดนะครับ
ผมเอาพัดลมช่วยเป่าดันออกแล้วครับป้าลงไปรอก่อนคนที่ยังไม่มีส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับลงไปก่อนนะครับ
เปิดไฟฉายนะ อ๋อนี่เจ้าของที่
ใครที่คิดว่าจะขึ้นห้องยังขึ้นไม่ได้ครับที่อยู่ข้างบนควันยังหนาอยู่นะครับ
อันนี้อันนี้เดี๋ยวปิดไว้รอดเออเดี๋ยวจะไปดู
กระต่ายยังมีบุญนะบุญได้รอดเนาะ
หลักฐานตรงนี้ก่อนจะได้รู้อะไร